เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางจอห์นไฮติงกาผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตกันก่อนเลย หลังจากก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันไปแล้วว่า ในตอนนี้ทั้งสล็อตและทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็ได้ไฟเขียวกับตัวของทางไฮติงกาเข้าพูดคุยกับทางสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งก็เป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาที่เจ้าตัวก็เคยผ่านประสบการณ์การคุมทีมที่นั่นมาแล้วเป็นช่วงสั้นๆ ก่อนที่เขาจะย้ายไปทำงานให้กับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนที่จะถูกดึงตัวมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา ตอนนี้ทางผู้บริหารของทีมเราเองก็มองว่าหากตัวของทางไฮติงกานั้นมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพของเขา ทางสโมสรของเราก็ไม่คิดจะไปขวางทางดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ได้กลายมาเป็นประเด็นร้อนของการถกเถียงกันระหว่างบรรดา commentator และกูรูชื่อดังทั้งหลาย โดยมีทั้งส่วนที่เห็นด้วยกับการที่ทางไฮติงกาจะเข้าไปรับงานกับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมดังกล่าวข้างต้น และอีกส่วนหนึ่งที่เขามองไปในทิศทางตรงกันข้ามว่า ตัวเลือกดังกล่าวนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับตัวของทางไฮติงกาเองหากเรามองกันที่ระยะยาว เริ่มต้นจากในรายของทางโจริออนกรูเทอร์ที่ก็มีการชี้ชัดลงมาเห็นด้วยกับการตัดสินใจของทางไฮติงกาในครั้งนี้ ผมคิดว่านี่มันเป็นการตัดสินใจและเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับทางจอห์นไฮติงกาเลยนะ เพราะมันจะเป็นโอกาสให้เขาได้แสดงฝีไม้ลายมือของตัวเอง หลังจากที่เขาก็มีโอกาสได้ก๊อปปี้ผลงานของทางอาร์เนอร์สล็อตตลอดช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมากรูเทอร์กล่าว และผมก็มั่นใจอีกด้วยว่าเขาเองจะต้องได้เรียนรู้อะไรมาบ้างจากช่วงเวลา 12 เดือนที่เขาได้ทำงานร่วมกับกุนซือที่ยอดเยี่ยมอย่างทางสล็อต แม้กระนั้นอีกหนึ่งเพื่อนร่วมงานของทางกรูเทอร์อย่างทางโจริออนฮาวชอปกลับมองไปในทิศทางตรงกันข้ามเลยว่า ถ้าตัวของทางไฮติงกาอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปนั้น มันจะสามารถต่อยอดพัฒนาการของเขาได้มากกว่าการย้ายไปคุมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นไหนไหน หากผมเป็นตัวเขาผมจะไม่เลือกย้ายไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหรอกนะเฮาชอปกล่าว ผมคิดว่าการที่เขาอยู่กับทางลิเวอร์พูลนั้น มันทำให้เขามีโอกาสได้ฝึกฝนผลงานของตัวเอง ซึ่งจะทำให้จุดหมายปลายทางแล้วเขากลายมาเป็นโค้ชที่เก่งขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ ดังนั้นคำถามก็คือทำไมคุณจะต้องเร่งรีบในช่วงเวลานี้ด้วยล่ะ เมื่อมันยังมีโอกาสที่คุณจะเรียนรู้ได้อีกมาก ดังนั้นผมเชื่อว่าการอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป น่าจะตอบโจทย์เส้นทางอาชีพของเขาได้ดีที่สุด แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะตัดสินใจก็คือตัวของทางไฮติก้าเองนั่นแหละ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งณปัจจุบันกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเบนโดปีกดาวโรดของเรานั่นเอง หลังจากเขาถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับทางสิงห์แดงมิดเดิลสโบรตลอดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมของทางไมเคิลคาริกในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลนี้ และฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง 10 ลูกจากการลงสนาม 24 นัดในการแข่งขันศึกแชมเปี้ยนชิพ โดยมันแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป 3 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป 7 แอสซิสต์ แต่แม้กระนั้นหลังจากนั้นตัวของทางโดกเองก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานทำให้เขาไม่มีโอกาสจะได้โชว์ผลงานมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ อย่างไรก็ตามจากผลงานที่เขาได้สะท้อนออกมาดังกล่าวนั้น มันก็ทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสร และหนึ่งในนั้นก็คือทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน จนถึงขั้นที่ตัวของทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดอะไทมส์สำนักข่าวชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง เอเวอร์ตันกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการเดินหน้าทาบทามทางเบนโดกอยู่นะ จอยส์ระบุ แม้ว่าทางลิเวอร์พูลเองก็พยายามที่จะมองหาค่าตัวของดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้ที่สนนราคาราว 25-30 ล้านปอนด์ ตัวของนักเตะเคยได้รับความสนใจจากทางคริสตัลพาเลซย้อนกลับไปเมื่อช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่พวกเขาก็ประสบความล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับเขาณช่วงเวลานั้น จากมุมมองของตัวนักเตะเองแล้วเขาก็เชื่อว่าโอกาสการจะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับทางลิเวอร์พูลนั้นคงจะเป็นไปได้ยาก แต่ในทางตรงกันข้ามเขาสามารถที่จะรับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องหากย้ายข้ามฟากไปอยู่กับทางเอเวอร์ตันและประธานสโมสรของพวกเขาก็มีการอนุมัติงบประมาณสำหรับการเสริมทัพลงมาแล้วด้วย ซึ่งตัวของทางเดวิดมอยส์เองก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยมันอย่างระมัดระวังสำหรับงบประมาณที่พวกเขามีอยู่เพื่อนำทีมกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้อีกครั้งแบบที่เราได้เห็นกันมาตั้งแต่มอยส์กลับมาคุมทีมในถิ่นกูดิสันปาร์ค มาพูดถึงนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางชาบี้ซิมมอนสตาร์ดังจากทางสโมสรอาร์เบไลป์ซิกซึ่งหากเพื่อนๆจำกันได้ นี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเรามีความพยายามจะตามเกี่ยวพาราสีเขาอย่างหนัก สมัยที่เจ้าตัวยังเป็นกรรมสิทธิ์ของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง แต่ท้ายที่สุดเมื่อตัวของทางซิมมอนเลือกย้ายไปอยู่กับทางไรป์ซิกและแม้ว่าเขาจะยังคงทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา จนทำให้ตกเป็นกระแสข่าวลือกับทีมของเราอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมัน ก็เป็นการชี้ชัดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่า ในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์หาได้ให้ความสนใจในตัวของทางดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้อีกแล้วไม่ หลังจากพวกเขาใกล้จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์สตาร์ดังมาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่านักเตะทั้งสองคนนั้นจะมีตำแหน่งที่ทับซ้อนกัน ดังนั้นหากทางลิเวอร์พูลได้ตัวเวียร์ตซ์ไปร่วมทีมดังกล่าว ก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปไล่ล่าตัวทางซิมมอนมาเสริมทัพในตำแหน่งนี้อีก มาเซลเชเฟอร์ผู้อำนวยการกีฬาของทางอาร์เบ ไลป์ซิกเพิ่งมีการออกมายืนยันเมื่อไม่นานมานี้ว่า จนกระทั่งถึงปัจจุบันยังไม่มีสโมสรใดที่การติดต่อทาบทามตัวของทางนักเตะกับพวกเขาเลยสำหรับตัวของทางซิมมอนที่ติดทีมชาติไปแล้ว 26 นัด บิลระบุ สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักกับเขาตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่จากสถานการณ์ณปัจจุบัน พวกเขาก็ได้ลดทอนความสนใจดังกล่าวข้างต้นลงไปแล้ว หลังจากใกล้ที่จะมีการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์มาจากทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้ ในทางเดียวกันทางบาเยิร์นมิวนิกที่ก่อนหน้านี้ก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับตัวของทางซิมมอนอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่พวกเขาก็มีการหารือกันเป็นการภายใน และในตอนนี้ก็ได้ยุติการไล่ล่าตัวของทางซิมมอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามจากมุมมองของตัวนักเตะเองนั้น เขายังคงมีความปรารถนาอยากจะย้ายไปสู่เวทีพรีเมียร์ลีกและนั่นจึงทำให้ทีมที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในการคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครอง ก็จึงกลายมาเป็นทางสโมสรฟุตบอลเชลซี ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงการไล่ล่าตัวทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์ดังกล่าวข้างต้นของทางทีมเรากันไปแล้ว เราจะมาดูประเด็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมากันดีกว่า เมื่อทางคีธไวเนส อดีตประธานสโมสรของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าก็มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยว่า สุดท้ายแล้วหากเราเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเวียร์ตซ์ในครั้งนี้จริง ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยเงินมหาศาลลงไปในตลาดซื้อขายนักเตะสำหรับทีมของเรา และในทางเดียวกัน มันก็จำเป็นจะต้องมีนักเตะบางคนที่อยู่ในแนวรุกของเราต้องถูกปล่อยตัวออกไป เพื่อเปิดทางให้กับตัวของทางเวียร์ตซ์ย้ายเข้ามาแทนที่ แล้วก็จะเป็นการชดเชยรายได้ในตัวเลขทางบัญชีไปพร้อมกันด้วย แน่นอนที่สุดว่ามันจะต้องมีนักเตะบางคนของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดาแนวรุกของพวกเขาที่จะต้องแยกตัวออกไปนะ ไวเนสกล่าว นั่นก็เพื่อจะช่วยให้ทางสโมสรของพวกเขาสามารถเคลียร์ที่เคลียร์ทางให้ตัวของทางเวียตสามารถย้ายเข้ามาแทนที่ได้ นอกจากนี้หากเราดูสถานการณ์ในแง่ของการเงินและกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินของทางลิเวอร์พูลแล้วมันจึงทำให้พวกเขาสามารถที่จะทุ่มงบประมาณลงไปสำหรับดีลนี้ได้ และนี่ก็เป็นข้อได้เปรียบที่ทางลิเวอร์พูลสะสมงบประมาณมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา จึงทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบเหนือกว่าสโมสรอื่นๆ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความแตกต่างกัน อาร์เนอร์สล็อตแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วจะเว้นก็เพียงแค่ตัวของทางเฟเดริโกเคียซาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ส่วนทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่นั้นก็เป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันเอาไว้เท่านั้น แล้วในทางตรงกันข้ามหากคุณย้อนกลับไปดูในเรื่องของการขายนักเตะออกจากสโมสรไป พวกเขาก็มีประวัติในเรื่องนี้ที่ดีเยี่ยมมากๆ มันจึงส่งผลกระทบมาถึงสถานการณ์ด้านการเงินของพวกเขาที่มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าสโมสรอื่นใด ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องทำก็คือการจัดที่จัดทางให้กับนักเตะหน้าใหม่จะย้ายเข้ามาแทนที่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะมีนักเตะเก่าที่ต้องย้ายสวนทางออกไป ชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวของทางเวียตจะกลายมาเป็นการเซ็นสัญญาแข้งระดับบิ๊กเนมของพวกเขา และผมเองก็คงจะไม่ประหลาดใจเลย ก็มันดูเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะสามารถปิดดีลนี้ลงได้ มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เริ่มต้นตลาดซื้อขายของพวกเขาเลยนะ และผมก็คาดว่าลิเวอร์พูลจะทำมันได้สำเร็จเสียด้วย ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกให้กับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้างดีกว่า เมื่อตำแหน่งปะการังตัวกลางก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ หลังจากปัจจุบันตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะการังกัปตันทีมของเราเองก็มีอายุอานามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับและเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพของเขาแล้ว ประกอบกับอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮับทีมชาติฝรั่งเศสเองก็ยังคงมีความไม่แน่นอนสูง จากการที่เขาเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี 2026 และจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เจ้าตัวก็ยังคงตอบปฏิเสธโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป นั่นทำให้หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราก่อนหน้านี้ ก็คือในรายของทางคาสเตโยลูเคบา ซึ่งล่าสุดก็มีการอัปเดตข่าวนี้ออกมาเพิ่มเติมจากทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษว่า ทีมงานซื้อขายนักเตะของทางลิเวอร์พูลมีการติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการซื้อตัวทางลูเคบามาเสริมทัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ลิเวอร์พูลได้สอบถามกับทางอาร์เบ ไลป์ซิกถึงการคว้าตัวทางคาสเตโยลูเคบาไปแล้วนะ รายงานข่าวจากทางทีมทอล์กระบุ พวกเขามีการสรรหานักเตะในตำแหน่งปะการังตัวกลางคนใหม่ หลังจากทางอิบราฮิมาโคนาเต้เองก็จะกำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับพวกเขาแล้ว นั่นทำให้พวกเขามองว่าการเสริมทัพในตำแหน่งปากหลังตัวกลางนั้นเป็นอีกหนึ่งความจำเป็นเร่งด่วน และลิเวอร์พูลเองก็มีการเกาะติดพัฒนาการของตัวลูเคบามาอย่างใกล้ชิด พวกเขามีการร้องขอให้รัสซิกคอยแจ้งข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับตัวของทางดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้ให้พวกเขาได้รับทราบ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันก็ยังเป็นเพียงการสอบถามเบื้องต้น และยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือการเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างทั้งสองสโมสร ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ขึ้นชื่อว่าชื่นชมในความสามารถของทางดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ และจากการที่ลิเวอร์พูลก็มีการวางแผนการจะมีการเปลี่ยนแปลงในแนวรับของพวกเขา จึงทำให้ตัวของทางลูเคบาถูกมองว่ามีสไตล์การเล่นที่จะเหมาะกับสิ่งที่พวกเขาต้องการและมองหาอยู่สำหรับนักเตะในตำแหน่งนี้อีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อก็จะขอพาเพื่อนๆย้อนกลับมาดูผู้เล่นในแนวรุกที่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งและตกเป็นกระแสข่าวกับทีมของเราอย่างหนักในช่วงหลายชั่วโมงที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮูโก อีเกติเก้ดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังจากก่อนหน้านี้ทางฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันก็ปรากฏออกมาเปิดเผยก่อนเลยว่า นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราหันมาให้ความสนใจอยู่อย่างจริงจังณเวลานี้ ตัวล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้เป้าลงมาเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ตอนแรกนั้นตัวของทางอีเกติเก้นั้นเป็นการแข่งขันกันระหว่างม้า 2 ตัว ก็คือทางลิเวอร์พูลของเรากับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ก็หวังจะคว้าลายเซ็นของนักเตะรายนี้ไปครอบครองด้วย แต่ว่าจากสถานการณ์ณปัจจุบันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ หลังจากในตอนนี้ทีมของทางเอนโซมาเรสกากำลังจะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับทางเลียมดีละศูนย์หน้าตัวเก่งของทางสโมสรม้าขาวอิปสวิชทาวน์ไปเสริมความแข็งแกร่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จากการที่พวกเขาตกลงที่จะใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของนักเตะที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางต้นสังกัดที่ตัวเลข 30 ล้านปอนด์ เมื่อเป็นเช่นนั้นหากทางสิงห์บลูได้ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับทางดีแลปไปแล้ว พวกเขาก็จะมีการลดทอนความสนใจในตัวของทางอีเกติเก้ลงและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทางแอนฟิลด์วอชถึงชี้ชัดลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลได้ขยับเข้าใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าลายเซ็นของดาวเตะจากทางแฟรงก์เฟิร์ตมาครอบครองไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว ทั้งนี้มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่า หลังจากที่ทีมของเราประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์มาจากทางเลเวอร์คูเซนได้เมื่อใดก็ตาม ตอนนั้นก็จะเป็นจุดที่ทีมของเราจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในการคว้าลายเซ็นของทางอีเกติเก้เป็นคนต่อไป มาพูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปและอีกหนึ่งคนที่ก็เคยมีข่าวพัวพันกับทีมของเราเมื่อหลายเดือนก่อน และเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับทีมของเราเป็นอย่างมาก ก็คือในรายของทางมอร์เทนเฟรนดรูปมิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางสโมสรเจนัวในศึกเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีนั่นเอง เพราะหากเราไปเจาะลึกในตัวเลขเชิงสถิติก็จะเห็นได้เลยว่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ตัวของทางเฟนดรูปมีการเข้าสกัดบอลสำเร็จไปถึง 61 ครั้ง เช่นเดียวกันกับการสามารถเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้ถึง 173 ครั้ง ตัดบอลกลับมาได้ 47 ครั้ง แย่งบอลคืนมาได้ 184 ครั้ง และครอบครองบอลในพื้นที่สุดท้ายได้อีก 20 ครั้ง ทำให้สถิติของเขาเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับสำหรับการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศอิตาลีในฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้ทีมของเราก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันว่าให้ความสนใจอยากจะได้ตัวของทางดาวเตะวัย 24 ปี เข้ามาเป็นตัว backup ให้กับทางไรอันกราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของเราหากเกิดกรณีที่เขาไม่สามารถจะลงสนามได้ ไม่ว่าจะด้วยกรณีใด ๆ ก็ตามที ล่าสุดก็มีนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเฟรนดรูปเอง ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยอมรับเลยว่าเขารู้สึกตื่นเต้นดีใจกับการที่เขามีข่าวกับสโมสรใหญ่เช่นนั้น และก็ยอมรับเป็นนัยๆด้วยว่าเขาเองติดตามดูเกมการเล่นของทางลิเวอร์พูลมาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังเป็นเด็ก ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะกับการที่มีข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่แบบนั้น เฟนดูปกล่าว อย่างไรก็ตามผมยังคงโฟกัสอยู่กับที่เจนัวนะ และผมก็ขออยู่กับปัจจุบันก่อน แต่มันเป็นเรื่องที่สวยงามมากกับการที่มีชื่อของผมไปพัวพันกับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกและรวมไปถึงทีมในทวีปยุโรปด้วย อย่างไรก็ตามผมจะก้มหน้าก้มตาทำงานของผมต่อไป อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าผมจะอยู่กับปัจจุบัน ส่วนอนาคตจะเป็นเช่นไรเราไว้ค่อยเอามาว่ากัน ตอนสมัยที่ผมยังเป็นเด็กผมเติบโตขึ้นมาโดยการดูเกมพรีเมียร์ลีกนะ และผมก็ชอบดูลิเวอร์พูลเป็นการเฉพาะด้วย คนที่ผมชื่นชอบมาโดยตลอดก็คือทางสตีเฟนเจอราร์ดเขาเป็นนักเตะที่ผมตามดูมากที่สุดตอนที่ผมยังหนุ่มกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้คนที่เดนมาร์กเอง เราก็ชอบติดตามดูทางลิเวอร์พูลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูอีกหนึ่งดีลที่เพื่อนๆ น่าจะรอคอยกันมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการไล่ล่าตัวทางเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่กำลังจะอำลาสโมสรของเราไป ประเด็นที่น่าสนใจก็คือตัวของทางฟริมปงนั้นบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมของเราได้แล้ว เช่นเดียวกันกับการผ่านกระบวนการในการตรวจร่างกาย และรวมถึงการที่เขามีการขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษเพื่อรอการเซ็นสัญญาในครั้งนี้แล้วอีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเด็กโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็เป็นการทำข่าวเจาะพิเศษขึ้นมาเลยว่า เราอาจจะได้เห็นการประกาศยืนยันการคว้าตัวทางฟริมปงอย่างเป็นทางการภายในวันนี้เลย หลังจากที่มันถูกชะลอออกมาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อรอให้การแข่งขันในฤดูกาลที่แล้วสิ้นสุดลง เช่นเดียวกันกับกระบวนการพิธีมอบแชมป์และการจัดขบวนพาเหรดแห่แชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเรา นอกจากนี้ทางเดฟโอซีคอปก็ยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าฟริมปงจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของทีมเราในตลาดซัมเมอร์นี้เท่านั้น แล้วมันจะเป็นการจุดประกายให้อีกหลายบิ๊กดีลที่จะตามมาในอนาคตอันใกล้ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธหรือแม้กระทั่งในรายของทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์เพื่อนร่วมทีมเลเวอร์คูเซ่นของทางฟริมปงที่ก็ถูกคาดหมายกันอย่างกว้างขวางว่าใกล้จะมาลงเอยกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ